เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อย Vivo Y31 2021 กับราคาเริ่มต้นราวๆ 6,800 บาท มาพร้อมกับแบตเตอรี่อึด 5,000 มิลลิแอมป์กล้องหลัง 3 ตัวเลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล จอใหญ่ถึง 6.58 นิ้ว จอสวยซะด้วย realme X9 Pro และ realme Race Pro เผยสเปคแรกจัดเต็มด้วยชิปเซ็ต Dimensity 1200 และ Snapdragon 888 หน้าจอ OLED แบบ 160 Hz การชาร์จที่เร็วทันใจถึง 125 วัตต์ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวมารับชมกัน สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนรับชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วย เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ หลังจากเมื่อไม่กี่วันก่อน vivo ได้ทำการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ vivo Y20G สมาร์ทโฟนสเปคสุดคุ้มราคาประหยัดที่ประเทศอินเดียไป ซึ่งเราก็มีการอัปเดตข่าวไปแล้วด้วยนะครับ ล่าสุดมีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งรุ่นเพิ่มขึ้นมา นั่นก็คือ vivo Y31 รุ่นปี 2021 ให้เราได้เห็นกันเพิ่มเติมด้วยครับ โดยยังคงเน้นความคุ้มค่าในคอนเซปต์ตระกูล Y Series เอาไว้ตามเดิมอย่างครบถ้วนเลยทีเดียว สำหรับตัว vivo Y31 2021 จะมาพร้อมกับหน้าจอให้ความละเอียด Full HD Plus ขนาด 6.58 นิ้ว บนดีไซน์หน้าจอติ่งทรงหยดน้ำซึ่งด้านบนทรงหยดน้ำของเขาเนี่ยเขาจะวางกล้องเซลฟี่ให้ความละเอียด 16 ล้านพิกเซล ถัดมาที่ด้านหลังของตัวเครื่องเราจะเห็นดีไซน์ที่ดูเงางามมากขึ้น ซึ่งด้านบนจะมีการติดตั้งชุดกล้องหลัง 3 ตัวที่จัดเรียงอยู่บนโมดูลกรอบสี่เหลี่ยม ทรงเพียวยาวคล้ายกับรุ่นพี่ตระกูล X Series เอาไว้ด้วย โดยจะมาพร้อมกันทั้งหมดถึง 3 ตัวด้วยกัน เลนส์หลักความละเอียด 48 ล้านพิกเซล ประกบคู่กับเลนส์ Depth Sensor 2 ล้านและมาโคร 2 ล้านพิกเซล ด้านของประสิทธิภาพการทำงาน Vivo Y31 2021 ขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 662 ในส่วนของ RAM ให้มา 6 กิกมาพร้อมกับหน่วยความจำในตัวเครื่องที่สูง 128 กิก แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 18 วัตต์ พร้อมกับรันบนระบบ Android 11 มาพร้อมกับ Funtouch OS 11 ตั้งแต่เราแกะกล่องเครื่องนี้มาเลย สเปคเพิ่มเติมของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ นอกเหนือจากขนาดหน้าจอของเขาจะเป็น IPS LCD ในส่วนของการเชื่อมต่อรุ่นนี้รองรับ 4G แล้วก็ Bluetooth 5.0 รองรับการใช้งานแบบ 2 ซิมการ์ด พอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C การชาร์จแบตเตอรี่ที่เร็วถึง 18 วัตต์ สำหรับตัว Vivo Y31 2021 มีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 2 สีด้วยกัน ได้แก่สีดำ Racing Black สีน้ำเงิน Ocean Blue โดยเปิดราคาวางจำหน่ายที่ประเทศอินเดียเอาไว้อยู่ที่ 16,490 รูปี หรือถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 6,800 บาท อย่างไรก็ตามในขณะนี้ยังไม่มีข้อมูลว่าทาง vivo จะมีการนำเข้าไปวางจำหน่ายในกลุ่มประเทศอื่นหรือเปล่า รวมถึงประเทศไทยด้วยไหม ต้องมารออัปเดตข่าวเพิ่มเติมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ หากใครยังจำกันได้ก่อนหน้านี้เคยมีรายงานเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนเรือธงรุ่นปริศนาจากแบรนด์ realme ภายใต้ชื่อว่า realme Race อยู่บ้าง ล่าสุดดูเหมือนว่าโทรศัพท์มือถือเรือธงประจำปี 2021 ของ realme รุ่นนี้จะไม่ได้มีเพียงแค่รุ่นเดียวซะแล้ว เพราะล่าสุดมีสเปคของตัว realme X9 Pro และ realme Race Pro สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดถูกเปิดเผยออกมาเป็นที่เรียบร้อยครับ ข้อมูลดังกล่าวถูกเปิดเผยออกมาจากเว็บไซต์ Android Authority นะครับ ซึ่งระบุว่าข้อมูลที่เปิดเผยนี้เนี่ยมาจาก realme โดยตรง โดยในรุ่นของ realme Race Pro จะมาพร้อมกับความพิเศษในเรื่องของหน้าจอแสดงผลให้คมชัดแบบ OLED สีสด ขนาดหน้าจอ 6.8 นิ้วที่มีค่า refresh rate 160 Hz ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงกว่าสมาร์ทโฟนทั่วไปในปัจจุบันเลยทีเดียว ซึ่ง refresh rate อยู่ที่ระดับ 120 และ 144 Hz ซึ่งในปัจจุบันมีค่า refresh rate สูงสุดเพียงแค่ 120 จนถึง 144 Hz เท่านั้น นอกจากนี้ realme Race Pro ยังมาพร้อมกับชิปเซตตัวท็อปอย่าง Snapdragon 888 พร้อมกับระบบการชาร์จที่เร็ว 125 วัตต์ด้วยซึ่งน่าจะช่วยให้โทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มภายในเวลาเพียงแค่ 30 นาทีเท่านั้น ทางด้านของ realme X9 Pro อันนี้อีกหนึ่งรุ่นแล้วนะครับ มีการเปลี่ยนสเปคจากตัว realme Race Pro แต่ยังคงความแรงในเรื่องของชิปเซตตัวใหม่ล่าสุดจากค่าย MediaTek อย่าง Dimensity 1200 ที่ผลิตบนสถาปัตยกรรม 6 นาโนเมตร พร้อมกับกล้องหลังความละเอียดสูงถึง 108 ล้านพิกเซล และระบบการชาร์จที่เร็วถึง 65 วัตต์ด้วย โดยสเปคเบื้องต้นของทั้ง 2 รุ่นนี้ประมาณนี้เลยครับ รุ่นแรกสเปคเบื้องต้นของตัว realme X9 Pro จะมาพร้อมกับหน้าจอ OLED 6.4 นิ้วความละเอียด Full HD Plus Refresh Rate 120 Hz สัดส่วน 20:9 ชิปเซตเป็น MediaTek Dimensity 1200 ความเร็ว 3.0 GHz รอมหน่วยความจำในตัวเครื่อง 128 และ 256 กล้องดิจิตอลด้านหลังเลนส์หลัก 108 ล้านพิกเซล ต่อมาที่ 13 ล้าน แล้วก็ 13 ล้านพิกเซล ตามลำดับ แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ มาพร้อมกับ Android 11 ครอบทับด้วย realme UI 2.0 สเปคเบื้องต้นของตัว realme Race Pro หน้าจอ OLED 6.8 นิ้วคือใหญ่กว่ารุ่นก่อนหน้านี้ ให้ความละเอียดคมชัดของหน้าจออยู่ที่ 2K+ พร้อมกับ refresh rate 160 Hz อัตรา 20:9 ชิปเซตที่ใช้เป็น Snapdragon 888 ความเร็ว 3.0 GHz โดยความจำรอมอยู่ที่ 128 256 และ 512 กล้องหลัง 3 ตัว 64 ล้านพิกเซล 13 ล้าน และ 13 ล้าน แบตเตอรี่ 4,500 มิลลิแอมป์การชาร์จที่เร็วมากถึง 125 วัตต์ มาพร้อมกับระบบ Android 11 และ realme UI 2.0 ตามรายงานที่ระบุว่าตัว realme X9 Pro และ realme Race Pro จะมีการเปิดตัวให้เราได้เห็นกันภายในช่วงไตรมาสแรกของปี 2021 ก็ประมาณมกราคมกุมภามีนาช่วงนี้แหละ และถ้ามีข้อมูลหรือเบาะแสอะไรเพิ่มเติมเนี่ย เราจะรีบนำมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรามาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย